คลิปนี้จะเป็น random นะคะสำหรับคนที่เข้ามาเจอเนาะ ข้อความในใจที่เขามีต่อคุณ แต่ไม่กล้าสื่อสารให้คุณได้รับรู้ อ่ะ เป็นยังไง มาดูกันค่ะ สำหรับนี้ กับ อุ๊ยอุ๊ยอย่าร่วง สำหรับนี้แล้วกันนะจ๊ะ อ่ะมาดูนะคะ ข้อความในใจที่เขามีต่อคุณแต่ไม่กล้าสื่อสารให้คุณได้รับรู้เป็นยังไงฮะกลัวหน้าแตกกลัวหงายเงิบเหรอ I keep comparing others to you อู้เขาอาจแบบว่าเห็นใครแล้วก็อดจะเปรียบเทียบกับคุณไม่ได้นะบางทีมันอาจจะมีแบบอ่ะมองว่าอาจจะเปรียบไม่ว่าจะเปรียบเทียบในทิศทางเป็นบวกหรือเป็นลบก็ตามนะแต่เป็นคำว่าเปรียบเทียบนะคะเช่นอุ้ยคุณอาจจะสวยกว่าแบบเห็นคนนี้เดินมา เอ๊ะ ถ้าแฟนเราได้ขนาดนี้ก็ดีสิ หรืออีกในหนึ่งอาจจะเปรียบเทียบในทิศทางที่ดีนะอืมแฟนเราสวยกว่าก็เป็นไปได้ ไม่รู้เปรียบเทียบในทางไหนนะแต่เรามองแง่บวกไว้เนาะ <laughs> แต่อาจจะแต่ถ้าไม่กล้าบอกให้เราได้รับรู้เนี่ยต้องแอบมีแบบนะ <laughs> เอาหน่ะฟังไว้เป็น guideline ห้ามอินห้ามปรุงแต่งต่อยอดใดๆทั้งสิ้นนะคะ ข้อความในใจที่เขามีต่อคุณแต่ไม่กล้าสื่อสารให้คุณได้รับรู้ Just a cup of coffee in every morning with you can make my day. เออจริงๆเขาอาจจะรักษาฟอร์มเนาะแต่เขาอะถ้าได้ตื่นเช้าขึ้นมาเจอคุณนะคะ แล้วได้จิบกาแฟยามกาแฟยามเช้าพร้อมกันนะแค่นั้นมันก็เป็นวันที่แสนเลิศแสนวิเศษที่สุดละนะคะ แต่อาจจะไม่กล้าสื่อสารกลัวคุณเหลิงปะ I will come back for you นะคะ ฉันจะกลับมาหาเธอ ทำไมถึงไม่กล้าสื่อ คืออย่างนี้ค่ะ คือถ้าพูดแล้วมันเหมือนเป็นแบบไอ้ถูกล็อกไว้ด้วยคำพูดนะคะ เหมือนแบบว่าคำพูดแล้วเนี่ยมันเอาคืนไม่ได้ ฉะนั้นถ้าเขาไม่มั่นใจจริงเขาจะไม่กล้าเอ่ย เพราะกลัวแบบว่าอาจจะไม่สามารถรักษาคำพูดหรือสัญญาไว้ได้ จึงเลือกที่จะเก็บไว้ก่อน ยังไม่กล้าสื่อสาร เพราะตัวเองก็ยังไม่แน่ใจเลยนะคะ ว่าจะได้แบบมามาเจอหรือกลับมาหาไม่อาจจะแบบว่ามีภาระหน้าที่อะไรที่มันยังแบบที่เขาจะต้องจัดการอยู่ไงเออ Every time I've been in the places of us, I almost died thinking of you. นะคะเขาบอกว่าทุกๆ ครั้ง every time เนาะเมื่อไปสถานที่ที่คุณกับเขาเคยไปด้วยกันนะคะ เขาบอกคิดถึงคุณจะแย่แทบจะขาดเธอขาดใจ คืออย่างนี้ค่ะ บางคนอาจจะเคยใช้ชีวิตร่วมกันในขณะหนึ่งในที่ที่หนึ่ง และคุณอาจจะเดินออกมาจากจุดนั้น แต่เขาอะค่ะ ยังคงวนวนเวียนเวียนกับที่เดิมๆ สถานที่เดิมๆ เรื่องราวเดิมๆ แล้วมันเหมือนว่าภาพของคุณก็ยังวนเวียนอยู่ในที่เดิมๆไง ก็แบบว่าคิดถึงจะแย่ หรือถ้าไม่เคยใช้ในออยู่ในที่ที่เดียวกันก็อาจจะว่า เวลาที่คุณมีบทสนทนาค่ะ เกี่ยวกับว่า เรื่องราวที่มีความสนใจร่วมกันเนี่ยแล้วมันอาจจะขึ้นฟีดหรือเขาบังเอิญไปเห็นเนี่ยค่ะ มันก็อาจจะดึงใจให้เขาเนี่ย ไปคิดถึงคุณและคิดถึงแทบจะขาดใจเนาะอืม I know I made a huge mistake ฉันรู้นะว่าฉันทำผิดมากกับเธอ ไม่น่ารักกับเธอมากๆ ไม่ใช่ไม่รู้ค่ะ แต่ทำไมถึงไม่กล้าพูด เพราะว่าคือตัวเองอะรู้สึกผิดอยู่แล้ว แต่เมื่อถ้าพูดย้ำอีกก็เหมือนว่าตอกตอกลิ่มเข้าสู่ตัวเองอีกอะค่ะ แล้วบางทีมันอาจจะมีด้านบางทีแบบเขาอาจจะรู้สึกเกินกว่าจะจะ handle หรือรับไหวเงี้ยนะคะลำพังแค่คุณคุณอาจจะมีปฏิกิริยากับเขาหรือการที่เขาคิดว่าทำให้คุณเสียใจมันก็แย่มากพออยู่แล้วอะนะคะ อืม ไม่กล้ายอมรับเยอะสำนึกผิดไม่ทัน I'm on the way back to you นะคะ ฉันกำลังกลับไปหาเธอ เออ เหมือนกับใบเมื่อกี้เลยอะค่ะ เดี๋ยวนะ อะไรนะ I will come back for you ใบที่สอง ใช่ คืออย่างนี้ค่ะ น่าจะแบบความรู้สึกอะน่าจะวิ่งมาหาคุณ แต่ว่าอย่างที่บอก คือเมื่อตัวเองยังไม่ชัวร์ไม่มั่นใจว่าจะจัดการสิ่งที่มันเป็นภาระหรือความรับผิดชอบต่างๆ ได้ไหมเนี่ยนะคะ ก็เลยยังไม่กล้า confirm เพราะแบบว่าถ้า confirm ไปเนี่ย ถ้ายืนยันคำพูดไป อ้าว แล้วทำไม่ได้อะก็เป็นคนขี้ฮกเนี่ยหรอขี้ฮกเบเบทำไม่ได้เนี่ยนะคะ อืม ไม่รักษาสัญญา เนาะ You still take my breath away ค่ะเธอขาดใจคุณยังอยู่ในลมหายใจของเขานะ เออ ถ้าเกิดว่าเหมือนคุณดึงลมหายใจของเขาไปอะถ้าเกิดไม่มีคุณเนี่ย เขาอาจจะหายใจไม่คล่อง คัดจมูกนะคะ เป็นหวัดไม่ใช่นะคะ คุณเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเขานั่นแหละ เออ อยู่ในทุกลมหายใจของเขาว่าซ่าน <laughs> อะอย่างไรต่อจ๊ะ I need your hug อ่า ฉัน need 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 ยิ่งกว่า want อีกนะ need ก็คือต้องการ want ก็คือต้องการแต่ need แบบอยาก อยาก อยากหนูอยากได้หนูอยากได้ คือฉันต้องการอ้อมกอดจากเธอมากนะคะ เออ ไม่ว่าแบบให้ให้คุณอะโอบกอดเขาไว้ด้วยความอบอุ่นนะคะ เหมือนกับว่าทำไมถึงไม่กล้าพูดก็คือ อาจจะไม่อยากที่จะแบบแสดงด้านอ่อนแอของตัวเอง เพราะกลัวว่าคุณน่ะจะมองเขาว่า เอ้ยอ่อนแอไม่ได้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเขาอาจจะมีอีโก้ที่มันค้ำคออะค่ะ แล้วก็ไม่ชอบเลย ไม่ชอบจริงที่ใครจะต้องมาแบบสงสารหรือเห็นใจอะไรประมาณเนี้ยนะคะ อืม I'm working to I'm working towards a better future ตอนนี้เขากำลังทำงานอย่างหนักหน่วงเพื่ออนาคตนะคะ คืออาจจะไม่กล้าพูดเพราะว่า คือหนึ่งกลัวคุณไม่เข้าใจค่ะ คิดว่าคิดว่า ไม่เชื่อว่าเขาทำแต่งานจริงๆ อะไรเงี้ยจริงๆเขาทำแต่งาน หรือสองอีกในหนึ่งก็คือ กลัวว่าคุณจะเป็นห่วงอะไรเงี้ยด้วยเหมือนกันเนาะนะคะ แล้วแต่เหตุผลของแต่ละคนนะคะว่าเขามีเหตุผลอะไรถึงไม่กล้าพูดอะไรเงี้ย หรืออาจจะแบบว่าไม่กล้าบอกเพราะว่ากลัวคุณคิดว่าเขายังมีสถานภาพทางการเงินและการงานที่ไม่มั่นคงมากพอเขาถึงจะต้องยัง still fighting ยังสู้ยังมุมานะบากบั่น I wanna see you with my fully smile ฉันต้องการที่จะเจอเธอพร้อมกับรอยยิ้มที่ฉันสามารถยิ้มได้เต็มที่ทำไมถึงไม่กล้าพูดก็คือตอนนี้เขาอาจจะมีหลายเรื่องที่เขากำลังคิดและเครียด ยิ้มก็ยิ้มได้ไม่เต็มที่อะค่ะ ทีนี้ที่ไม่กล้าพูดก็เพราะว่าไม่อยากอยากจะเอาภาระทางอารมณ์ที่เขากำลังแบกรับความเครียดไว้อยู่เนี่ยมาใส่ที่คุณ อืม Oops I wish I had told you how much you really mean to me. ฉันได้แต่ปรารถนาว่าฉันน่าจะได้บอกเธอไปแล้วนะว่าเธอมีความหมายต่อฉันมากขนาดไหนเนาะอาจจะไม่กล้าพูดว่าคุณมีความหมายต่อใจเขามากนะ อะไรอย่างเงี้ยกลัวเหลิงหรือเปล่าอะไรเงี้ย หรือกลัวหรือกลัวแบบว่า เขาเรียกอะไรอะบางทีอาจจะกลัวแบบว่า ยิ่งเขาบอกเขาบอกไปเขาก็อาจจะแบบคาดหวังกับคุณแล้ว จริงๆเขาอาจจะกลัวเจ็บมากกว่าที่คุณรู้ก็ได้นะคะ อืม ไม่กล้ายอมรับความรู้สึกตัวเองสำหรับใครบางคนนะคะ Distance and time never keep us apart นะคะ ระยะทางและเวลาที่ห่างเหินกันไปเนี่ยเขาบอกไม่ได้ทำให้เราสองคนแยกจากกันอย่างแท้จริง บางคนก็อาจจะเอ่อห่างกันด้วยระยะทางหรือความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะทำไมถึงไม่กล้าบอกก็คงจะแบบว่าไม่อยากให้คุณได้รู้มากว่าคุณน่ะยังคงสำคัญกับเขามากเหลือเกินแม้ว่าจะเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่อะไรเงี้ยอาจจะขอรักษาแบบรักษาฟอร์มหรือนะคะหรือขอเก็บไว้ในใจก่อนอืมประมาณนี้เนาะ